คุณครูจะทบทวนเรื่องคำนามเมื่อวานนี้นะคะ เป็นคำนามสามัญนาม คือไม่ชี้เฉพาะ ซึ่งง่ายๆ ไม่ชี้เฉพาะคือเราไม่ได้ระบุชื่อชัดเจน เช่นโต๊ะ เราก็ไม่รู้โต๊ะตัวไหน เก้าอี้ คุณครู ห้องเรียน อันนี้คือไม่ชี้เฉพาะ เพราะมันมีเยอะมาก ส่วนอีกอันหนึ่งคำนามตัวที่สองคือคำนามวิสามัญนาม เป็นคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น คุณครูนวพร ห้องเรียนป หก ทับหก จี พี อย่างเงี้ยนะคะ คือระบุไปเลย ชัดเจน อันนี้คือวิสามัญนาม ซึ่งเมื่อวานนี้เราเรียนไปแค่สองเรื่องนะคะ วันนี้เราจะต่อจากเมื่อวานนะลูก วันนี้จะเป็นคำนามตัวที่สามนะคะ ลองไปดูกันเลยลูก อันนี้นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป หนึ่งเลยค่ะลูก แต่อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูแต่ท่านเน้นหนูมาแค่ไหน แต่ครูจะบอกเลยว่าจากผลการสอบโอเน็ตทุกปีเลยนะคะ สิ่งง่ายๆเหล่านี้เกี่ยวกับคำนามคำลักษณะนามอะไรเนี่ยหนูผิดนะลูก คะแนนที่ควรได้หนูไม่ได้ เพราะบางทีหนูก็งงเนาะ เนี่ยหนูดูในนั้นเลยนะคะ คุณครูก็จะพูดไปเรื่อยๆนะลูก ข้อสามเนี่ยคือชนิดที่สามคำที่บอกลักษณะของนาม หนูดูได้เลยนะลูก ถ้าหากว่าบอกลักษณะของนามเนี่ยจะมีสระอะนะคะ แต่เมื่อมาเป็นตัวเรียกปุ๊บสระอะจะหายไปเลย เรียกว่าลักษณะนาม ดูจากคำอ่านในวงเล็บเลยลูก ลักษณะนามคำอ่านจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลักษณะนามคือคำนามที่ใช้บอกลักษณะของนามข้างหน้านะคะ และมักใช้ตามหลังคำที่บอกจำนวน หนูดูนะลูกเช่นคำว่าตัวคำว่าบานคำว่าก้อนคำว่าแผ่นคำว่าปากคำว่าเล่มคำว่าคนแบบนี้นะคะ ซึ่งมีเยอะมาก แล้วเมื่อเรามาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเข้าใจมากขึ้นนะลูก ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วคุณครูจะไปต่อนะคะถ้าหนูมาดูตัวอย่างจากเมื่อกี้อะค่ะ คุณครูจะพยายามหาตัวอย่างคำหลายๆแบบ หนูดูนะลูก คุณแม่ซื้อสบู่หกก้อน คำที่ขีดเส้นใต้คำว่าก้อนเป็นคำลักษณะนามนะคะบอกจำนวน ชาวประมง มีอวนสองปากอวนมันมันจะมีปากกว้างๆคล้ายๆมุ้งลูกจะเรียกเป็นปากเพราะนั้นลักษณะของอวนก็คือคำว่าปากนะคะลักษณะ หน้าต่างเจ็ดบานนี้เปิดได้ บานก็เป็น ลักษณะนามของคำว่าหน้าต่างเห็นไหมคะลูก ได้เนาะเห็นมาแล้วทั้งนั้นแหละ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะนักเรียนไม่ต้องกังวลทีนี้ หนูดูข้างล่าง
ขอซื้อเน็ตดีกว่า ขวา
ดูที่คุณครูใส่ดอกจันนะคะ เราอาจใช้คำว่า หนึ่งตามหลังลักษณะนามได้นะคะ เช่น บ้านหลังหนึ่งก็คือหลังเป็นลักษณะนามหนึ่งก็คือจำนวนมีหลังเดียวนะคะเด็กคนนี้ คนเป็นลักษณะนามก็มีหนึ่งคนเพราะเด็กคนนี้ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปเลยนะคะ กระดาษแผ่นนั้นเหมือนกัน แผ่นเป็นลักษณะนามของกระดาษก็แปลว่ามีกระดาษแผ่นเดียวเหมือนกันค่ะอันนี้คือรูปแบบการเขียนประโยคที่หลากหลายออกไปนะคะ คุณครูก็เลยยกตัวอย่างมาให้หนูเข้าใจมากขึ้น และเห็นชัดมากขึ้น งงไหมคะ ไม่งงนะคะไม่งงคุณครูจะไปต่อนะลูก เมื่อกี้ลักษณะนาม ส่วนใหญ่อยู่ข้างหลังจำนวนใช่ไหมคะ ลักษณะนามก็มักจะมากับคำนามรวมหมู่ หรือเรียกว่าสมุหนาม คำอ่านอยู่ในวงเล็บเลยนะลูกสมุหนามก็คือคำที่บอกลักษณะเหมือนกันเลยค่ะเหมือนลักษณะนามแหละค่ะแต่มากกว่าหนึ่ง ต้องมากกว่าหนึ่งนะคะคือ เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นหมวดเป็นพวกนะคะ และ สมุหนามเนี่ย เรามักจะอยู่หน้าคำนามด้วยเช่นคำว่ากลุ่ม คำว่าคณะ คำว่าฝูง โขงนะคะไม่ใช่โขลงนะลูกโขงนี่ก็คือใช้กับช้างที่มากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปนะลูกกองแล้วเดี๋ยวมีอีกมากมายนะคะหนูดูเนื้อหาทันไหมลูก ถ้าทันแล้วเราจะไปเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันลูก อันนี้เป็นฝูงนกปากห่างเห็นไหมคะ สมุหนามหรือรวมหมู่ฝูงอยู่ข้างหน้านกเห็นไหมลูกนกเป็นคำนาม เราเอาฝูงไว้ข้างหน้าแสดงว่านกปากห่างไม่ได้มาตัวเดียวแน่นอน มันมาอยู่ที่บึงสีไพรนับพันตัวเห็นไหมคะ เป็นพันตัวเลยจึงใช้คำว่าฝูงนะคะเพราะฉะนั้นสมุหนามคือคำว่าฝูงนะลูกอยู่ข้างหน้าเลย มาดูตัวอย่างที่สอง หมู่บ้านแสนสุขสะอาดมาก เห็นคำว่าหมู่ไหมลูก หมู่บ้านมีบ้านหลายหลังเราจึงใช้คำว่าหมู่ หมู่ก็จะอยู่ข้างหน้าคำนามเหมือนกันนะคะ นี่ชัดเลยนะคะลูก อ่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งอันที่สามนักเรียนจะได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะคณะครูชมการแสดงรำไทย คณะครูแสดงว่ามากกว่าหนึ่งตั้งแต่สองขึ้นไปเลยลูกไปกันหลายท่านเลยนะคะจึงใช้คำว่าคณะแล้วหนูสังเกตคำว่าคณะก็จะอยู่หน้าคำนามเช่นกันนะคะหนูมาดูดอกจันข้างล่างลูกคุณครูสรุปให้เห็นชัดๆว่าคำนามรวมหมู่จะอยู่หน้าคำนามที่ประกอบอยู่นะคะเห็นไหมคะเหมือนที่คุณครูเน้นเมื่อกี้เช่น ฝูงนก หมู่บ้าน คณะครูเป็นต้นค่ะ นักเรียนทันใช่ไหมคะ ถ้าทันเราจะไปต่อกันเลยนะลูก ใครไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะมีคลิปการสอนย้อนหลังให้นะคะ ใครสงสัยอะไรเข้าไปดูได้นะลูกเหมือนของเมื่อวานนี้เราก็ส่งไปให้แล้วนะคะ ครูประจำชั้นก็จะส่งให้หนูอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะคุณครูดาวฝากเกมมาให้ค่ะคุณครูดาวไม่ใช่คุณครูสังคมอันนั้นคุณครูดาวจะมีสองคนนะคะลองเน้นอันนี้คือคุณครูดาวนวพรนะลูกสวยเลยแหละใจดีด้วยนะคะเอาเกมมาฝากเด็กๆค่ะเรามาดูกันเลยนะลูก
อ่ะอันนี้นะคะนักเรียนถ้านักเรียนตอบได้นักเรียนก็ลองทิ้งนะคะคำตอบไว้ในแชทได้เลยนะคะอ่ะลองเล่นกันดูค่ะ
ได้เห็น
สวัสดีค่ะ พบกับพี่วาวาและช่อง WAWA Kids Art นะคะ วันนี้พี่วาวาก็จะมาชวนน้องๆเล่นเกมนั่นก็คือเกมทายลักษณะนามของสิ่งของ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ข้อมีการบ้านด้วยนะคะ หนึ่ง ข้อ พี่วาวาจะจับเวลา สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคำลักษณะนามคำว่า อัน ใช้กับรูปภาพไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะ ใช้กับไม้แขวนเสื้อตัวอย่างเช่น ไม้แขวนเสื้อหนึ่งอัน ข้อที่สองคำลักษณะนามคำว่าคันตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะล่มตัวอย่างเช่นล่มหนึ่งคัน ข้อที่สามคำลักษณะนามคำว่าตัวตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะเก้าอี้ตัวอย่างเช่นเก้าอี้สองตัว ข้อที่สี่คำลักษณะนามคำว่ารูปตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะรูปโลกตัวอย่างเช่นรูปโลกหนึ่งลูก ข้อที่ห้าคำลักษณะนามคำว่าลำตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะเรือตัวอย่างเช่นเรือห้าลำ ข้อที่หกคำลักษณะนามคำว่าใบตรงกับรูปภาพไหนเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะหม้อตัวอย่างเช่นหม้อห้าใบ ข้อที่เจ็ดคำลักษณะนามคำว่าเล่มตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะเทียนตัวอย่างเช่นเทียนหนึ่งเล่ม ข้อที่แปดคำลักษณะนามคำว่าคู่ตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ตะเกียบเช่นตะเกียบห้าคู่ ข้อที่เก้าคำลักษณะนามคำว่าหลังตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะตู้เย็นตัวอย่างเช่นตู้เย็นหนึ่งหลัง ข้อที่สิบคำลักษณะนามคำว่าเครื่องตรงกับรูปภาพไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ พัดลมตัวอย่างเช่น พัดลมห้าเครื่อง จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายลักษณะนาม วันนี้พี่หวาก็มีการบ้านมาให้ด้วยนะคะหนึ่งข้อ นั่นก็คือคำลักษณะนามคำว่าทลายทลาย ใช้กับรูปภาพไหนคะ น้องๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมเอ่ย ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องหวาหวาคิดอาร์ตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราเฉลยให้มัน ข้างในจะได้เฉลย
อ่ะเป็นไงคะเด็กๆได้ทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยอ่าเดี๋ยวครูจะไปดูในแชทนะคะอ่าต่อไปนะคะ จะเป็น งานที่นะคะฝากไว้ อ่า
เป็นงานง่ายๆนะลูกเป็นการทบทวนจากที่หนูดูทั้งเกมทั้งตัวอย่างประโยคนะคะ หนูจะเขียนยังไงก็ได้ จะออกแบบยังไงก็ได้นะลูกให้มีลักษณะนามกับสมุหนามอยู่ในแผ่นเดียวกันนะคะ ตามคำสั่งเลยลูกเขียนคำลักษณะนามและสมุหนาม แต่งเป็นประโยคง่ายๆในกระดาษของหนูเลยนะคะอย่างละสี่ประโยคคุณครูให้ตัวอย่างไปหนึ่งข้อ แล้วให้ไปถึงข้อห้าเพราะอะไร ข้อหนึ่งคุณครูถือว่า ไม่นับคะแนนนะลูกอันนี้ก็เหมือนเดิม ตัวอย่างนะคะลักษณะนาม ปีศาจตนนี้ดุมากเห็นไหมคะคำว่าตน เป็นลักษณะนามของปีศาจ แสดงว่ามีตัวเดียวตนเดียวเห็นไหมคะเพราะใช้ตนนี้นะคะลูก คราวนี้เราลองไปดูของตัวอย่างสมุหนามนะคะ เหมือนกันเลยคุณครูให้ตัวอย่างไว้ เหล่าชาวนาร่วมมือกันทำความสะอาดวัดเห็นไหมลูกชาวบ้านมากกว่าหนึ่งเขาใช้คำว่าเราอยู่หน้าคำนามคือคำว่าชาวบ้าน เห็นไหมคะไม่ยากใช่ไหมคะลูกวันนี้ อย่าลืมทำการบ้านของเก่าด้วยนะลูก Mind Mapping หรือแผนที่ความคิดส่วนอันนี้หนูจะออกแบบไงก็ได้แต่เขียนให้ลายมืออ่านออกนะคะลูก ทำออกมาเลยให้อยู่ในหน้าเดียวกันแล้วอย่าลืมใส่ชื่อเลขที่ชั้น ข้างล่างกระดาษหรือข้างบนกระดาษก็ได้ลูกคุณครูจะได้พอเปิดมาเราก็มาส่งคุณครูประจำชั้นไอ้ส่งคุณครูประจำวิชานะคะของคุณครูเสาเรียกครูเสาได้ลูกสั้นๆกับครูดาวนวพรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันที่ยี่สิบห้าเลยนะคะลูก แล้ววันนั้น จะเป็นอย่างไรในการสอนหนูต้องมารอดูกันนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากภาษาไทยให้หนูเก็บไปทำตกแต่งชิ้นงานสวยงามตามท้องเรื่องหรือตามความสนใจของหนู เพราะเรามีเวลาเยอะนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ หัวหน้าบอกลูก